สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับนุ่นจัดให้ อี พี สิบเอ็ด แล้วค่ะ มาถึง อี พี สิบเอ็ด กันแล้วนะคะ ความพิเศษก็ต้องมีมาให้แน่นอนนะคะ วันนี้นะคะเอา Toyota Rocco สาม คันมาเปิดให้ แล้วก็ สี่ ประตูตัวมิดค่ะ isuzu สี่ ประตู แล้วก็ Ford สี่ ประตูค่ะ วันนี้ขนกองทัพ สี่ ประตูมาให้เลย ถ้าใครอยากได้ สี่ ประตูรีบเข้ามาจับจอง เป็นเจ้าของได้ที่กาฬสินธุ์ง่วนเชียงทุกสาขาค่ะ มีสาขากาฬสินธุ์สำนักงานใหญ่ตรงข้ามไทยวัสดุค่ะ สาขากาฬสินธุ์ข้าง toyota กาฬสินธุ์ค่ะ สาขาขอนแก่นมะลิวัน ตรงปตทไปสนามบิน สาขาขอนแก่นบ้านสะอาด สาขาบ้านไผ่ร้อยเอ็ด มหาสารคาม สะดวกที่ไหนเข้าไปที่นั่นค่ะ ช่องทางการติดต่อนะคะ ศูนย์ แปด ห้า แปด แปด ห้า แปด สี่ เก้า ห้า ค่ะ หรือแอดไลน์มาได้ที่ เค เอ็น จี ซี แปด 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 สาม ตัวค่ะ หรือเข้าไปที่ Facebook ได้ที่ขายรถยนต์มือสองกาฬสินธุ์ง่วนเชียงค่ะ เข้าไปได้ทุกช่องทางการติดต่อนะคะสำหรับคันแรกวันนี้ค่ะ Toyota Rocco สีขาวค่ะ คันนี้นะคะเป็น สี่ ประตูปี หกห้า ไมล์ สี่หมื่นหนึ่งพัน กว่ากิโลเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ สี่สูบ สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ซีซี กระจังหน้าพี่เขาสวยมากๆ ใหญ่บิ๊กเบิ้มลงมาแบบนี้เลยค่ะ เป็นซีซีแล้วก็มีตราสัญลักษณ์ toyota ตรงนี้ค่ะ ไฟตกแต่งมาประดับมาอย่างเท่อย่างเก๋นะคะ เป็นไฟ daylight สวยๆให้เลยนะคะ มีไฟข้างล่างให้อีก สอง ดวงค่ะ ส่องสว่างยามค่ำคืนแน่นอนค่ะ กันชนสวยมากๆนะคะ แล้วก็จะบอกว่าซุ้มล้อใหญ่ตะโกน ซุ้มล้อเป็นเหลี่ยมๆนะคะ มีความสีดำตัดกับสีเทาค่ะ ตัวแม็กเป็นแม็กเดิมจากโรงงานให้แล้วทั้ง สี่ เส้นนะคะ ใครชอบความเดิมแม็กสวยๆ แม็กดีๆ ต้องคันนี้เลย Rocco สีขาวค่ะ ตัวนี้มีคิ้วกันสาดประตูมีบันไดข้าง แล้วก็มีที่วางของข้างบนให้ด้วยนะคะสำหรับสายแบกบ้านแบกจักรยานไปเที่ยวไปลุยไปทำอะไรอย่างเงี้ยเรามัดไว้ข้างบนได้นะคะ ลูกค้าค่ะ ข้างในเป็นเบาะ หนังสีดำเช่นเดียวกันค่ะ เบาะหนังสีดำนี่คือทำความสะอาดง่ายมากๆนะคะ แล้วก็ตัวพวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันทั้งด้านซ้ายและขวามือค่ะ โทรเข้าโทรออกรองรับระบบบลูทูธค่ะ ยู เอส บี เสียบชาร์จได้คันนี้นาฬิกาและก็เวลาดิจิตอลค่ะ ปรับได้ทั้งซ้ายและขวาตรงนี้เลยปรับง่ายมากๆ หน้าจอ แอล ซี ดี ใหญ่ๆแบบนี้ เครื่องระบบ Passenger Airbag คู่หน้าค่ะ เพิ่มความปลอดภัยให้นะคะ ข้างล่างมีตัวกดปรับ แอร์ตรงนี้นะคะ หลายๆระดับเราปรับได้เลยหมุนได้เลยนะคะ เป็นระบบดิจิตอลซึ่งดีมากๆ แล้วตัวนี้นะคะ เสียบชาร์จ ยู เอส บี ค่ะ ใครสำหรับใครที่อยากมีกล้องหน้าก็เสียบชาร์จกล้องหน้าได้ตรงนี้นะคะ สูบบุหรี่ได้นะ เสียบชาร์จได้ทั้งสองช่องทำอะไรได้หมดเลย ฟังก์ชันครบมาก คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ บอกเลยว่าได้ไปคุ้มแน่นอน ระบบเครื่องเสียงก็ดีมาก roll bar สวยมาก roll bar ใหญ่บิ๊กเบิ้มเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ roll bar แบบนี้ไม่ได้หากันได้ง่ายๆนะ roll bar ของ Rocco สวยจริงๆบอกเลยต้องเอาไป ตัวค้ำท้ายก็ใหญ่ตะโกนนะคะ ปีนขึ้นปีนลงได้สบายมากๆนะคะ คันนี้มีกล้องหลังให้เรียบร้อยแล้วสำหรับใครที่ถอยเข้าถอยออกถอยจอดไม่ค่อยสะดวกสบายเท่าไหร่ ถ้ามีกล้องถอยหลังเนี่ยถอยได้ง่ายถอยได้สบายไม่ต้องกลัวชนเลยนะคะ เพราะเราสามารถดูได้ที่หน้าจอ แอล ซี ดี ข้างหน้าเลยนะคะ มีกล้องถอยให้ตรงนี้ โอ้โห ลูกค้าวันนี้เสียงเป็นอะไรนะ ลูกค้าดูดีมากๆนะ ถ้าได้ไป Rocco คันนี้ราคาดี ต้องรีบมาจับจองเพราะ Rocco มาไวไปไวสติกเกอร์ข้างๆ Rocco ติดมาสวยมากเลยเห็นไหม ลูกค้ามันเป็นความเดิมความสวยความเด่นของ Rocco สติกเกอร์สวยมากๆ สีรถสวยมากๆ ตัวแม็กและทุกอย่างเข้ากันอย่างลงตัวและเป็นรถสีขาวจั๊วะด้วย คันนี้ราคาดีๆ เปิดให้ใน YouTube วันนี้นะคะ ใครอยากได้แคปมาได้เลยนะคะ แปดแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะสำหรับคันแรก แปดแสนห้าหมื่น บาทนะคะ สนใจโทรเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด ห้า แปด แปด ห้า แปด สี่ เก้า ห้า สำหรับคันที่สอง Rocco Gear Auto ของเรานะคะ คันนี้เป็นปี สองห้าหกหก ไมล์ หมื่นแปดพัน กว่ากิโลเท่านั้นเอง ถ้าอยากได้รถใหม่ไมล์น้อยมาจัดคันนี้เลย ไมล์แค่ หมื่นแปดพัน กว่ากิโลปี หกหก ด้วย คันนี้นะคะ จดทะเบียน สิบแปด มกราคม สองห้าหกหก เครื่องยนต์ สี่ สูบ สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ซีซี เป็นรถยนต์สีขาวเช่นเดียวกันกระจังหน้าสวยๆเหมือนกับคันเมื่อกี้เลยนะคะ ปีใหม่กว่า หนึ่ง ปีนะ ไฟซ้ายและขวาตกแต่งมาให้อย่างเท่ดูเก๋ดูกูดแล้วนะคะ คันนี้ไฟข้างล่างมีให้อีกสองหลอดนะ สวยมากๆเลยลูกค้า ถ้าได้ไปเนี่ยคือคุ้มขับไปไหนมาไหนคนมองแน่นอนนะ ตัวล้อแม็กยิ่งสวยมากเลย เป็นแม็กเหมือนแม็กออฟโรดเลยเห็นไหมคะ ตัวยางเนี่ยมีตัวหนังสือสีขาวนะ แล้วล้อเป็นล้อสีดำตัวหนังสือสีขาว เวลาล้อหมุนนะเธอเอ้ยเท่มากๆ แม็กเป็นแม็กเดิมจากโรงงานทั้งสี่เส้นนะ เป็นแม็กของ toyota ค่ะ ข้างบนนะติดสติกเกอร์สีดำนะ รถขาวตรงหลังคาดำนะ เป็นอะไรที่เท่ไม่หยอกเท่มากๆนะคะ คันนี้คิ้วกันสาดประตูมีให้ บันไดข้างมีให้ค่ะ กระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นสีดำนะ แล้วก็มือครอบจับเป็นสีดำค่ะ ข้างในนะคะเป็นเบาะหนังค่ะ เป็นเบาะหนังที่ดูดีมีชาติตระกูลนะคะ ไม่เปื้อนเลยทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนออกไป กระจกมองข้างหน้ากระจกแต่งหน้ากระจกใส่แว่นกระจกอะไรเงี้ยนะคะ ยังไม่แกะซีลเลยดูความใหม่ของเขาค่ะ พวงมาลัยนะคะ ทั้งซ้ายและขวาเป็นแบบมัลติฟังก์ชันค่ะ สามารถกดโทรเข้าโทรออกได้จากตรงพวงมาลัยได้เลยนะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนเพลงได้เลยค่ะ คันนี้มีนาฬิกาและก็เวลาดิจิตอลค่ะ ส่วนหน้าจอ แอล ซี ดี มี กล้องหลังนะคะ แล้วก็ตัวเกียร์ออโต้ค่ะ สะดวกมากๆนะ ถ้ารถมีกล้องหลังนี่เป็นอะไรที่สะดวกมากๆบอกเลย ถ้าไม่มีกล้องหลังนี่คือแบบเราเวลาเราถอยรถคันใหญ่ๆเนี่ย เราจะจอดลำบากมากเลย แต่ถ้ามีกล้องหลังสบายไปแปดอย่างค่ะ ระบบเบรกนะขึ้นไฟตรงนี้เด่นๆเลยตอนกลางคืนนะคะ คือแบบว่าไม่มีใครชนท้ายแน่นอนระบบไฟเบรกเด่นๆตรงนี้ค่ะ ตัวค้ำท้ายนะคะค้ำท้ายใหญ่ตะโกนรับน้ำหนักได้เป็นร้อยกิโลเลยลูกค้าปีนขึ้นปีนลงกันให้สะดวกสบาย คันนี้ต่างจากคันเมื่อกี้ตรงไหน roll bar เป็นสีขาวค่ะ คันเมื่อกี้ roll bar เป็นสีดำส่วนคันนี้ roll bar เป็นสีขาว ถ้าชอบความแบบ ขาวสว่างสดใสเอาคันนี้ไป ถ้าชอบความเท่เก๋ดูดี มีชาติตระกูลเอา roll bar สีดำไปเลือกได้เลยคันไหนก็เป็นเกียร์ออโต้เหมือนกัน เป็น Toyota Rocco เหมือนกันนะคะลูกค้า roll bar สวยทุกสีเลยนะ แต่ถ้าเป็นนุ่นชอบ roll bar ที่เข้ากับตัวรถชอบ roll bar สีขาว เอาคันนี้ไปนะคะ คันนี้ราคาสูงขึ้นมาอีกนิดนึง เพราะว่าเป็นปีใหม่กว่าอันนั้นคือราคา แปดแสนเก้าหมื่น บาทค่ะสำหรับ Toyota Rocco คันนี้ แปดแสนเก้าหมื่น บาท มาที่คันต่อไปสำหรับใครที่ไม่ชอบสีขาวบอกชอบรถสีดำรถสีดำเท่ๆนะ คันนี้ค่ะ Toyota Revo Rocco สี่ ประตูปี หกสี่ ค่ะ ระยะทางการใช้งาน ห้าหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเมตร เครื่องยนต์ดีเซล สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ซีซี เครื่องยนต์ สี่ สูบ กระจังหน้าในแบบเดียวกันกับ สอง คันเมื่อกี้ แต่คันนี้เป็นสีดำไฟหน้าสวยๆ ทั้ง สอง อันเหมือนกัน ปี หกสี่ นะคะ สวยมากๆนะ คือไฟแบบใหญ่ตะโกนส่องสว่างยามค่ำคืนมากๆ คันนี้นะคะ ตัวซุ้มล้อใหญ่ตะโกนเช่นเดียวกันค่ะ แม็กเป็นแม็กเดิมจากโรงงานยางเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง สี่ เส้นแล้วค่ะ เป็นยี่ห้อดีสโตนค่ะสำหรับจะเข้าหน้าฝนนี้นะคะ ต้องมียางใหม่เอาไปใช้งานนะ ใช้งานได้ยาวๆไปค่ะ คันนี้มีคิ้วกันสาดประตูมี มีทุกอย่างครบพร้อมหมดแล้วนะคะ มีบันไดข้างให้นะคะ แล้วก็ตัวเบาะเป็นเบาะหนังสีดำค่ะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเช่นเดียวกันนะคะ ทั้งด้านซ้ายและขวาโทรเข้าโทรออกรับสายเพิ่มเสียงปรับเสียงลดเสียงได้หมด นาฬิกาดิจิตอลวันที่ดิจิตอลค่ะ กล้องถอยหลังหน้าจอ แอล ซี ดี ระบบแอร์แบ็ก Passenger คู่หน้าค่ะ ชาร์จแบตกล้องหน้าได้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ ยู เอส บี เสียบชาร์จตรงนี้ค่ะ สะดวกสบายหมดเลยที่วางแก้วเยอะๆแบบนี้ แล้วก็เกียร์ออโต้ค่ะ คันนี้นะพอเป็นสี่ประตูอะไปไหนมาไหนก็คือไม่เปียกฝนแล้วไปกันได้หลายคนนะสำหรับคันนี้ roll bar เป็นสีออกเทาดำค่ะ roll bar สีเทาดำนะคะ แล้วก็ตัวข้างหลังค่ะมีกล้องถอยหลังให้เรียบร้อยนะ มีกล้องถอยหลังให้เช่นเดียวกันนะคะ ตัวตัวไฟเบรกอะไรเอ่ยเนี่ยเช็คให้หมดแล้วก่อนออกไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ แล้วก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ใหม่แล้วค่ะคำท้ายใหญ่ตะโกนค่ะ เอาไปค่ะ สีดำดูเท่นะ สติกเกอร์สีดำจะเป็นสติกเกอร์สีเทาค่ะ สีเทาจะชัดขึ้นมานะ เนื่องจากตัวพื้นของเขาเป็นสีดำพอแปะสติกเกอร์สีเทาคือสวยเลย คันนี้ราคาดีราคาโดนใจสีเท่สีเก๋อยากได้เอาไปคันนี้จัดให้ที่ แปดแสนห้าหมื่น บาทค่ะคันนี้ที่ แปดแสนห้าหมื่น บาทคันต่อมาเป็นสี่ประตูตัวมิดนะคะสี่ประตูตัวมิดคันนี้ค่ะ revo สี่ประตูตัวมิดปี สองห้าหกหก ค่ะไมล์ สองหมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง กิโลเมตรตัวนี้ไม่แตะ แปดแสน นะเครื่องยนต์ดีเซลค่ะสี่สูบ สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ซีซี กระจังหน้าสวยๆแบบนี้ใครอยากได้สีแปลกๆหน่อยมาเอาสีบรอนซ์เทาไปค่ะเพราะว่าสีบรอนซ์เทาก็จะไม่ใช่สียอดฮิตเหมือนสีขาวกับสีดำก็จะไม่ค่อยมีในท้องถนนเท่าไหร่สีขาวสีดำจะเยอะมากนะมันก็จะไปซ้ำคนอื่นไม่อยากซ้ำคนอื่นมาเอาสีบรอนซ์เทาไปค่ะตัวไฟแต่งเท่แต่งเก๋แต่งเฉี่ยวมาให้แล้วนะคะทั้งซ้ายและขวาค่ะ แม็กตัวมิดคันนี้คือแม็กสวยมากๆแม็กตัวมิดนุ่นชอบมากๆเลยเพราะมันจะมีความเหลี่ยมๆนะเป็นแปดเหลี่ยมแบบสวยๆวงล้อสวยๆเลยแม็กตัวมิดคันนี้นะคะเป็นแม็กเดิมจากโรงงานสีดำตัดกับสีเทาค่ะคันนี้มีคิ้วกันศาสตร์ประตูบันไดข้างให้ค่ะ ไม่ได้สูงมากขนาดที่เดินขึ้นเดินลงไม่ถนัดนะเรามีบันไดข้างเดินขึ้นเดินลงถนัดเลยค่ะ คันนี้นะคะเป็นเบาะ หนังสีดำเช่นเดียวกันแต่เป็นคนละรูปแบบกับตัว Rocco นะเป็นเบาะหนังเรียบๆเลยค่ะคันนี้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทั้งด้านซ้ายและขวามีตัวหุ้มพวงมาลัยให้ด้วยนะคะจะแกะออกได้ถ้าไม่ชอบแต่ว่านุ่นว่าเท่ดีนะแต่ใครไม่ถนัดมือสามารถแกะออกได้ค่ะคันนี้นะคะนาฬิกาบอกเวลาแล้วก็วันที่เป็นดิจิตอลเช่นเดียวกันหน้าจอ แอล ซี ดี ระบบ แอร์แบ็กคู่หน้าเช่นเดียวกันค่ะมีที่เสียบชาร์จให้เหมือนกับ Rocco สามคันเมื่อกี้เลยนะคะทั้ง ยู เอส บี ทั้งเสียบชาร์จกล้องหน้าและที่สำคัญเขาเป็นเกียร์ออโต้ด้วยค่ะคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะตัวมิดคันนี้นะซุ้มล้อใหญ่ตะโกนถังน้ำมันก็เท่เลยนะคะคันนี้มีกล้องถอยหลังให้เช่นเดียวกันค่ะ สติกเกอร์ตรงนี้ที่ติดมาตรงฝาจับข้างหลังคือสวยมากๆ All New Revo นะคะคันนี้ไฟเบรกก็ รอบทิศทางเลยเช่นเดียวกันนะคะอยู่ตอนกลางคืนนี่คือไม่โดนชนแน่นอน ค้ำท้ายใหญ่ตะโกนค่ะอะไรก็ดูดีมีชาติตระกูลไปหมดไม่ชอบ Rocco มาจัดตัวมิดเพราะตัวมิดราคาไม่แตะแปดแสนเนาะถ้าเกิดใครไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องขับ Rocco ขับตัวมิดก็ได้นะคะสีนี้เป็นสีที่เก๋มากเป็นสีบอลเทาค่ะ นุ่นชอบนะด้วยความบอลเทามันดูหรูดูดีแล้วก็ดูไม่ซ้ำใครเนาะเพราะว่าดำกับขาวคนใช้เยอะเนาะคันนี้ราคาดีๆนุ่นเปิดให้ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ เจ็ดแสนแปดหมื่น บาทถ้าชอบโทรมาที่ ศูนย์ แปด ห้า แปด แปด ห้า แปด สี่ เก้า ห้า หรือแอดไลน์มาที่ เค เอ็น จี ซี แปด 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 หรือสามารถเข้าไปดู Facebook นุ่นได้ที่ขายรถมือสองกาฬสินธุ์ง่วนเชียงค่ะมาคันต่อมาสำหรับสายชอบ isuzu ก็จัด isuzu มาให้ด้วยคันนี้ ห้าแสน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ isuzu D-Max Highlander สี่ประตูปี หกสาม เจ็ดหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสี่สิบสอง กิโลเมตร เครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี กระจังหน้า isuzu ไม่ต้องพูดเยอะค่ะ เขาเท่ของเขาอยู่แล้วเป็นสี silver ตัดกับสีสีดำแบบนี้นะคะ ตัวหนังสือสี silver ไฟ daylight สวยๆ ทั้งซ้ายและขวาค่ะ คันนี้เป็นสีเทาเข้มนะคะ หรือเรียกสีอ่าเทาดำก็ได้เนาะตัวแม็กของเขานะคะ เป็นแม็กเดิมจากโรงงาน isuzu เช่นเดียวกันนะคะ ใครชอบความเดิม ใครชอบความสวยที่แบบไม่ได้เปลี่ยนแปลง ไม่ได้แต่งอะไรมาก คันนี้รับไปค่ะ คิ้วกันศาสตร์ประตูมีให้นะคะ บันไดข้างมีให้ครบพร้อมกระจกมองข้างสองสีสีเทา ตัดสีดำสวยๆเลย คันนี้เบาะเขาจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำมีลายในตัว แล้วก็เดินด้ายสีขาวนะคะ แต่งสวยๆเลย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทางด้านซ้ายมือค่ะ หน้าจอ แอล ซี ดี ใหญ่บิ๊กเบิ้มนะคะ ตรงนี้นะคะที่กดนี่ยังไม่แกะซีลเลยใหม่ๆให้เลยค่ะ ระบบปรับแอร์ได้ สี่ ระดับนะคะ แอร์เย็นฉ่ำคันนี้เป็นเกียร์ manual ค่ะ ใครที่ไม่อยากได้เกียร์ออโต้และอยากได้ราคาดีๆ เกียร์ manual ก็เป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งที่คุ้มค่า คุ้มการรอคอยและราคาดีค่ะ ตัวแม็ก liner ของ D-Max สวยมากๆนะคะ คันนี้มีกล้องท้ายให้ด้วย มีกล้องมองหลังเกือบทุกคันเลยลูกค้า คือตอบโจทย์ของความปลอดภัยในการจอดรถมากๆ รถคือสวยรถคือดูดีนะคะ ไม่ได้แต่ง roll bar มาให้นะคะ เพราะว่าความเดิมของเขาเนี่ยเราชูที่ความเดิมความสวยความเท่เดิมๆของเขา รีบมาจัดไปเลย สี่ ประตูหน้าฝนเราต้องมีนะคะ ราคาดีๆที่ ห้าแสนหกหมื่น บาทค่ะ คันนี้ที่ ห้าแสนหกหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ และคันสุดท้ายของวันนี้นะคะ เป็น Ford ค่ะ Ford Ranger สี่ ประตูซึ่งสวยมากๆ เช่นเดียวกัน คันนี้ปี สองห้าหกสี่ หรือปี สองพันยี่สิบเอ็ด เท่าเท่านั้นเองนะคะ ระยะทางการใช้งาน สองหมื่นสามพันสามสิบ กิโลเมตร เครื่องยนต์ดีเซล สี่ สูบ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ซีซี กระจังหน้า Ford เท่แบบนี้ ไม่มีจะไหวหรอคะลูกค้า สี่เหลี่ยมแบบนี้เหมือนรถถัง แล้วก็มีตัวตาสัญลักษณ์ Ford สีน้ำเงินค่ะ ไฟทั้งซ้ายและขวาเป็นไฟ daylight ที่สวยๆให้แล้ว แม็กแต่งแม็กคล้ายๆออฟโรดมาให้เลย เป็นตัวหนังสือสีน้ำเงิน Power Crush เอ็ม ที นะคะของ D-Stone ค่ะ แม็กสวยมากๆ แม็กล้อใหญ่ตะโกน ซุ้มล้อเป็นวงกลม มีหมุดแต่งมาเท่มากๆ สติกเกอร์รอบคันที่เขาแต่งมากับเขาแล้ว Ford Ranger คันนี้นะคะ ครบพร้อมเลยสีเทาดำค่ะ มีตัวบันไดข้างให้แล้วนะคะ ข้างในนะคะเบาะเป็นเบาะหนังค่ะ ที่สำคัญเบาะหนังดูแลง่ายมากๆ ลูกค้ารับไปเลยค่ะ นุ่นว่าคุ้มมากๆ ปุ่มกดเยอะแยะมากมายนะคะ ไอตัวพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบว่าต้องไปเรียนรู้ฟังก์ชันเขานะคะ เพราะว่าเขาใช้งานได้เยอะได้คุ้มค่ามากมายแน่นอนค่ะ หน้าจอ แอล ซี ดี ใหญ่ๆ เป็นสีแบบนี้สวยๆเลยค่ะ แผงควบคุมแอร์ แผงควบคุมไฟ แผงควบคุมอะไรอยู่ตรงนี้นะคะ ฟังเพลงกดเพิ่มเสียงลดเสียงหรือกดกดไปกดกลับตรงนี้คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยค่ะ Ford คันนี้ราคาไม่แตะ หกแสน แต่เป็นเกียร์ออโต้ roll bar สวยๆของ Rhino Off Road สี่คูณสี่ roll bar แบบนี้แต่งกับ Ford แบบนี้เข้ากันกับสติกเกอร์ roll bar Max Off Road เข้ากันไปหมดดูดีมีชาติตระกูลตัว Ford เอ็กซ์ แอล ที ค่ะคันนี้ข้างหลังเขียนว่า Ranger สวยๆเลยเห็นไหมคะแล้วก็คำท้ายใหญ่ตระโกนมากๆได้ไปคุ้มค่าจริงๆสำหรับใครที่ชอบสาย Ford คันนี้ตอบโจทย์จริงๆนะนุ่นบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าเบื่อ Toyota เบื่อ Isuzu มาเอา Ford ไปเพราะ Ford เป็นเกียร์ออโต้ด้วยปีใหม่ด้วยแต่งสวยด้วยราคาดีด้วยค่ะตัว Ford คันนี้เพียง ห้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะวันนี้นะคะที่เอาสี่ประตูมาเปิดทั้งหมดหกคันนี้ถ้าใครสนใจรีบโทรเข้ามาหานุ่นได้ที่ ศูนย์ แปด ห้า แปด แปด ห้า แปด สี่ เก้า ห้า ค่ะหรือ ไลน์ แอดเข้ามาได้ที่ เค เอ็น จี ซี แปด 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 เข้าไปดู Facebook ที่ขายรถมือสองกาฬสินธุ์ง่วนเชียงนุ่นย้ำสาขาให้อีกรอบกาฬสินธุ์มีสองสาขาสาขาตรงข้ามไทยวัสดุกาฬสินธุ์เป็นสำนักงานใหญ่ค่ะสาขาข้าง toyota สาขาหนึ่งนะคะขอนแก่นอยู่ตรงขอนแก่นมะลิวัลย์ใกล้ปตททางไปสนามบินอยู่ขอนแก่นบ้านสะอาดบ้านไผ่มหาสารคามและร้อยเอ็ดสะดวกสาขาไหนโทรไปสาขานั้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะนุ่นเอารถสวยๆมาเปิดให้แล้วแล้วก็รอดูว่า อี พี หน้าอยากดูอะไรสามารถคอมเมนต์มาได้ใต้คอมเมนต์นี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ